ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงงานศรีไทยซุปเปอร์แวร์ค่ะ อยู่ในเขตอุตสาหกรรมสุรานารีนะคะ อยู่ในงาน clearance นะคะ พบกับสินค้าที่ลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างไปชมกัน นี่ค่ะ เตาปิ้งย่างเทปัน นี่จากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเธออันนี้ลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ จาก หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ต้องการไฟสนามนี่เรามีมาด้วย ไม่ต้องเสียบปลั๊กค่ะ ใช้แสงแดดเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เหลือตัวละ สองร้อยยี่สิบ บาทจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้เธอผ้านวมกันไรฝุ่นจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหลือ สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วมาที่เสื้อยืดโปโลเขานะคะ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทถูกมากรองเท้าเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกแบบเลยนะทุกคน นี่ของผู้ชายก็มี